สวัสดีท่านผู้ชมครับ หลังจากคลิปที่แล้วนะครับ เราไป พาไก่ขึ้นแพมาแล้วนะครับ ว่าคลิปนี้นะครับ เราจะทำแพให้เป็นโรง เลี้ยงไก่หรือเปล่านะครับมีไก่อยู่3ตัวบนแพตอนนี้นะครับนี่ครับ3ตัว มาดูว่าเขาจะสร้างแพเป็นโรงเลี้ยงไก่หรือเปล่านะครับแล้วต่อแพเสร็จจะไปไหนกันต่อนะครับ ว่าแล้วเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ เราทำการวาร์ปไปเลยดีกว่าครับไปตอนใกล้ๆจะจบตอนใกล้ๆจะสร้างแพเสร็จเนาะจะได้ไม่เป็นการเสียเวลา เอาละครับพอแล้ว3 2 1เปิดวาร์ป เอาละครับ หลังจากที่วาร์ปมาแล้วนะครับตอนนี้ก็จะเห็นว่าแพของเรานั้น มันแทบจะไม่ใช่แพครับแทบจะกลายเป็นเรือไปแล้วครับ มีลังเพิ่มขึ้นมาตรงนี้นะครับมีชั้น2ครับมีรั้วรอบขอบชิดนะครับ มี เตียงใช่ไหมเตียงไม้ตรงนี้ให้นอนเล่นด้วยต้นไม้2ต้น แล้วก็ถึงเวลา5 ทุ่มไปแล้วครับเหมือนคลิปที่แล้วเลยนะครับ ครับโอ้ดูแยกกันนอนครับ ไอตัวบนนี่ฉลาดไอหัวขาวฉลาดถ้าไปนอนชั้น2ดูครับ โอ้ไอตัวอาหรับตรงนี้นอนกับไก่นะครับ แต่ตัวนี้มานอนสลิมตรงนี้เลยไม่กลัวตกแพแล้วไงเนี่ยครับนะมาดูแพของเราต่อกันต่อ ก็ จะมีตัวปิ้งย่างตรงนี้เพิ่มมานะ ดูครับแพมี3ชั้นนะตอนแรกมี2ชั้นว่าอึ้งนะนี่มี3ชั้นเลยทีเดียว นะครับชั้น3ก็จะมีครับหามุมนะ จะมีกล้องไม่รู้อันนี้ไม่ใช่ไม่รู้ว่ากล้องส่องทางไกลหรือกล้องดูดาวครับแหงนดูข้างบนแล้วเกินนะครับ จะมีใบเรืออยู่นี้1ใบนะครับดูมีรอบขอบชิดอย่างดีนี่ครับสังเกตมีนี่ด้วย อะไรนะ พวงมาลัยเหรอ เขา <laughs> เรียกว่าอะไรนะเนี่ยที่สำหรับให้กัปตันเรือเป็นคนบังคับเรือนะครับ แล้วก็เราจะเหลือเพียง1ชิ้นนะครับตรงนี้ก็จะสามารถผ่านด่านตรงนี้ไปได้นะ เดี๋ยวรอเช้าเหมือนเดิมครับ ดูสิครับ เอามาดูดีทีเดียวนี่ไม่รู้ว่าแพนี่รับน้ำหนักดูได้ยังไงนะครับ อะไรหลายๆอย่างเยอะมากมายไปหมดเลยนะครับ โอ้ สวยผมว่าสวยนะแต่สงสัยตรงเนี้ยไอ้ขาวๆนี่คือ แต่มากเลยซูมดูไม่ได้ด้วย มันคืออะไรไม่รู้ขาวๆตรงนี้อยากรู้มากเลยครับ ดูไม่ได้ ก็มีคบเพลิงอยู่2จุดตรงนี้ตรงนี้ฝนตกอีกแล้วครับ ที่แล้วก็ฝนตกนะคลิปนี้ก็ฝนตก นอนหลับกันใหญ่เลยครับ ตกลงอันนี้กล้องส่องทางไกลหรือว่า ไฟฉายเนี่ยทำไม มีแสงไปด้วยนะครับ ก็ตามหลักผมก็ไม่แน่ใจนะว่า ตามหลักพลศาสตร์ใช่ไหมผมไม่แน่ใจนะว่าแพมีแค่นี้จะสร้าง3ชั้นได้ยังไงนะครับ คือถ้าเป็นเรือมันจะมีท้องเรือใช่ไหม มันจะสามารถ ทำให้ลอยอยู่บนน้ำได้นะครับโดยอาศัยหลักของอากาศอยู่ในเรือนะครับนะ พอเรือมีรูรั่วปุ๊บทำให้น้ำเข้าเรือเรือก็จะจมใช่ไหม นั่นคือใช้หลักการอากาศทำให้เรือมันลอยได้ แต่แพตรงนี้ แหกกฎเลยครับดูครับ ไม่มีอะไรสักอย่างครับมีพื้นโล่งๆครับแต่สามารถสร้างได้ขนาดนี้ เอาว่า สมมติมันไม่จมก็เหอะผมว่ามันน่าจะเอียงอะเอียงไปทางมุมนู้นอะซ้ายนู้นนะ มันไม่จมไม่เอียง ก็อย่างว่านะเกมก็คือเกมครับมันดูสวยนะดูสิสวยไหม ผมว่ามันดูเท่มากเลย เอาละก็เดี๋ยวเช้าแล้วก็เดี๋ยวเราจะสร้างชิ้นสุดท้ายกัน เลือกไว้รอเลยตรงนี้ ครับก็จะเป็น ใบเรือนั่นเองนะครับ ดูว่า จะเป็นใบเรือหน้าตาแบบไหนแล้วก็ จะพาเราไปที่ไหนต่อเอาละ3 4 2 1 1 0ตื่น5 100ไปสร้างเลย ปิ้งปิ้งโอเครออะไรอ่ะ ปิ้ง อุ้ยโอ้โหใบเรือใหญ่ขึ้นนั่นเองครับโอ้โหเท่เลยดูดิครับ ใบเรือใหญ่ใหญ่โอ้อย่างนี้นี่เองครับโอ้โหดูข้างหน้าดูข้างหน้าหน่อยดูข้างหน้าหน่อย นี่ครับ อย่างนี้นี่เองครับ เท่เดี๋ยวเท่เท่เท่เอาละครับ เราออกเรือกันดีกว่าครับดูครับว่าจะไปที่ไหนกันต่อนะครับไป ลงมาครับลงมาลงมาโอ้มีแพ มีพายอยู่2พาย พายเรือขนาดนี้เลยเหรอไปไหวจริงเหรอเนี่ย <laughs> เอาเดี๋ยวแล้ว หายไปเดี๋ยวคนหนึ่งอะ มองแอบอยู่นี่ ทำอะไรมันเนี่ย ทำอะไรไม่รู้ปล่อยมัน โอ้นี่ไงครับมาเจออะไรเอ่ย พีระมิดหรือเปล่าใช่พีระมิดไม่ใช่ทางนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ ปราสาทของทาง อาหรับเขาอะเรียกว่าอะไรอะไม่ใช่พีระมิด <laughs> พูดผิดพูดผิดโอ้ไปแล้วไปแล้ว มีคนโดดเหยงๆรออยู่ครับตอนนี้ มาถึงแล้วจ้า เย่เย่เย่ดีใจกันใหญ่เลยโอ้ฟาโรห์นั่นเองฟาโรห์มารับฟาโรห์หรือเปล่าเอ่ย ครับ ปราสาทฟาโรห์นี่เองอ่ะ โอ้เราจะไปที่นี่ไปช่วยพาเราไปหน่อยได้ไหมโอ้ได้เลย ขึ้นเรือมาเลยเพื่อนไปแล้วครับ แล้วก็ทิ้งแพ อันนี้ไว้ไปตั้งแพใหม่โอ้นี่ครับปราสาทฟาโรห์แล้วตรงนู้นจะเป็นพีระมิดครับเราจะไปกำลังจะไปพีระมิดกันนะครับ ต้องมาสร้างใหม่แล้วเนี่ย เอ๊ะเข้าไปที่ด้านที่4แล้วครับวิ่ง ฟาโรห์มาครับ ไม่ใช่ฟาโรห์มันเขียนว่าอะไร HUF ใช่ไหมออฟอะไรเมื่อกี้ เอาละครับ ตอนนี้ก็ มาถึงด่านที่4แล้วนะโอ้ คลิปนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ เพราะว่ามันก็จบด่าน3แล้วเนาะ โอเคครับ ก็หวังว่าจะสนุกนะครับ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ